ทีมชาติไทยกลับมาชนะ สอง เกมหลังสุด ยิงไป สาม แล้วก็ไม่เสียประตูส่วนเกมในบ้าน สิบเอ็ด เกมหลังพลาดเพียงแค่หนเดียวชนะไปถึง แปด เกม ส่วนทีมชาติอินเดียผลงานช่วงหลังชนะแค่ หนึ่ง เกมในรอบ สิบสี่ เกมหลัง เกมนอกบ้าน แปด เกมหลังสุดแพ้ไปถึง ห้า เกม ส่วนช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ปีค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ หลังจากแพ้มา ห้า เกมติดต่อกัน ถึงอย่างไรเกมในบ้าน สี่ เกมหลังสุดชนะรวดยิงไปถึง สิบสอง ประตู ส่วนฮ่องกงอาการหนักไม่แพ้กับทีมชาติไทยนะครับ เพราะแพ้รวดทั้งสองเกมหลังยิงได้ศูนย์ประตูแล้วก็เสียไปถึง แปด ประตูนอกบ้านสวัสดีผู้ติดตามทุกคนแล้วก็เพื่อนๆที่รักฟุตบอลทั้งหลายนะครับ วันนี้แอดจะมาสปอยข่าวเล่าเรื่องอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยนะครับ ก็วันนี้แล้วนะครับสำหรับทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่หรือว่าชุด ยู ยี่สิบสาม ก็จะมีคิวการแข่งขันในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับชุดเล็กนะครับก็จะแข่งขันกันในเวลา สิบหกนาฬิกาหรือว่า สี่โมงเย็นนะครับ ส่วนชุดใหญ่ก็จะแข่งขันกันในเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ส่วนความพร้อมของทั้งสองทีมไม่ว่าจะเป็นทีมไม่ว่าจะเป็นทีมชุดใหญ่หรือว่าชุดเล็กนะครับ วันนี้แอดก็จะมาดูสถิติแล้วก็รวบรวมรีวิวให้ดูกันในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้อาจจะเร็วหน่อยนะครับ สั้นๆ ชับแล้วก็ได้ใจความสำหรับ ranking ของทีมชาติไทยนะครับ ก็อยู่อันดับที่ เก้าสิบเก้า ของโลก ส่วนอินเดียนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ของโลก สถิตินะครับ ทั้งสองทีมเคยเจอกันมา สี่ ครั้งนะครับ โดยผลนะครับ ไทยชนะ สอง เสมอ ศูนย์ แล้วก็แพ้ สอง นะครับ ส่วน ห้า เกมหลังสุดของทีมชาติไทยนะครับ ไทยชนะไป สาม เสมอ ศูนย์ แล้วก็แพ้ สองส่วนสถิติ ห้า เกมหลังสุดของอินเดียนะครับ อินเดียก็ชนะมาแค่ หนึ่ง แมตช์ เสมอ สาม แล้วก็แพ้ หนึ่ง นะครับ ก็สถิติ ห้า นัดหลังสุดของอินเดียก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนทีมชาติไทยนะครับทำผลงานล่าสุดในเกมศึกเอเชียนคัพเปิดบ้านชนะศรีลังกาไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ส่วนความพร้อมในเกมนี้นะครับ ทางมาซาทาดะอิชิอินะครับ กุนซือทีมชาติไทยก็ไม่มีแข้งตัวหลักที่บาดเจ็บนะครับ ไม่ได้ติดมาในทีม ไม่ว่าจะเป็นโจนาธานเข็มดี สุพนัทเหมือนตา พาติกบุตรสั้นนะครับสำหรับ สาม คนนี้ในยุคของอิชิอิส่วนคนอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิธิวัฒน์สุขิตธรรมกุล เจริญศักดิ์ลงกรชนาทิพย์สงกสิน ปรเมศอาจวิไลนะครับ ก็พร้อมลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติไทยในวันนี้ส่วนทางด้านอินเดียนะครับทำผลงานในเกมล่าสุดในศึกเอเชียนคัพเปิดบ้านเสมอกับบังกลาเทศไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนความพร้อมในเกมนี้นะครับกุนซืออย่างมาโนโลมาเกวสกุนซือทีมชาติอินเดียจะจัดแผนที่ดีที่สุดแกนหลักก็จะมีทั้งลิสตอนโคลาโคอาปูยาลันเต้อายุชเชตี ฟารุซาวดิน สุนินเชตี แล้วก็อุดันเตซิง ก็พร้อมลงให้สนามกับทีมชาติอินเดียในชุดที่จะปะทะกับทีมชาติไทย บทสรุปในเกมนี้นะครับเจ้าบ้านทีมชาติไทยกลับมาชนะสองเกมจากหลังสุดยิงไป สาม แล้วก็ไม่เสียประตูเลย ส่วนเกมในบ้าน สิบเอ็ด เกมหลังพลาดแค่ครั้งเดียวนะครับ ชนะไปถึง แปด เกม ส่วนทีมชาติอินเดียผลงานในช่วงหลังสุดชนะไปแค่เกมเดียวจาก สิบสี่ เกม เกมนอกบ้าน แปด เกมหลังสุดแพ้ไปถึง ห้า เกม ทั้งสองทีมเจอกันมาล่าสุดอินเดียชนะไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ แอดคิดว่าไทยก็น่าจะชนะนะครับ แต่ก็ชนะอย่างน้อย หนึ่ง ลูกส่วนช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ปีนะครับ ก็จะพบกับทีมชาติฮ่องกง โดยสถิติของทั้งสองทีมที่เคยเจอกันนะครับ ก็ยังไม่เคยเจอกันเลยสำหรับ ยู ยี่สิบสาม ปีนะครับสถิติ ห้า เกมหลังสุดของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีนะครับไทยก็ค่อนข้างที่สถิติไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแข่งไป ห้า นัดก็แพ้ ห้า นัดเลยแต่เท่าที่จำได้ก็เป็นที่โดฮาครับนะครับที่เจอแต่ทีมแข็งๆทั้งนั้นเลยส่วนทางด้านฮ่องกง ยู ยี่สิบสาม ปีนะครับห้านัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ ศูนย์ แล้วก็แพ้ไปถึง สาม เรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมเลยนะครับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีนะครับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีทำผลงานในเกมล่าสุดก็พ่ายทางโครเอเชีย ยู ยี่สิบเอ็ด ไป หนึ่งประตูต่อสาม ส่วนความพร้อมในเกมนี้นะครับทางทาคายุกินิชิกายะกุนซือทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีนะครับก็เตรียมจัดชุดใหญ่นำทีมมาโดยวาริชชูทอง ชนภัทรบัวพันธ์ ธวัชชัยอินประโคน เอราวัณกานิเย่ สยามแยบ ยศกรบุรพา ธนาวุฒิโพชัยนะครับ พร้อมที่จะลง สิบเอ็ด ตัวจริงในเกมนี้ ส่วนทีมชาติฮ่องกง ยู ยี่สิบสาม ปีนะครับ ล่าสุดทีมชาติฮ่องกง ยู ยี่สิบสาม ปีก็ทำผลงานล่าสุดแพ้กับอุซเบกิสถานไป ศูนย์ประตูต่อสี่ ส่วนความพร้อมในเกมนี้นะครับ ดาเรนอาร์นอฟกุนซือทีมชาติฮ่องกง ยู ยี่สิบสาม ปีนะครับ เตรียมจัดผู้เล่นชุดหลักเลยนะครับนำมาโดยไมเคิล อูเดบูลูเซอร์นะครับ ลุงเจอริง โคตุงลุม ตงวานเฮีย โจวานแดซอยนะครับ ก็จัดเต็มพร้อมที่จะลงเล่น สิบเอ็ด คนพร้อมกับจะเจอทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีในค่ำคืนนี้ โดยสรุปผลงานนะครับ เจ้าบ้านทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีนะครับ ค่อนข้างที่จะน่ากังวลอยู่เหมือนกัน หลังจากแพ้มา ห้า เกมติดต่อกัน ถึงยังไงก็ตามนะครับ ในบ้าน สี่ เกมหลังชนะรวดยิงไปถึง สิบสอง ประตู ส่วนทีมเยือนอย่างทีมชาติฮ่องกง ยู ยี่สิบสาม ปี อาการหนักไม่แพ้กันนะครับ เพราะแพ้รวดถึง สอง เกมหลังจากยิงไปได้ศูนย์ประตูนะครับ แล้วก็เสียไปถึง แปด ในเกมนอกบ้านชนะแค่ครั้งเดียวในรอบ เก้า เกมหลัง ทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับแอดคิดว่าในเกมนี้นะครับทีมชาติไทยก็ของนิชิกายะน่าจะอัดไปสักสองลูกสามลูกปะเรามาสรุปโปรแกรมการแข่งขันแล้วก็ช่องทางการถ่ายทอดสดนะครับ คู่แรกนะครับไทย วี เอส ฮ่องกงนะครับของช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ปี ก็จะเตะกันในเวลา สิบหกนาฬิกา ช่องทางการถ่ายทอดสดก็จะมี True Vision Now แล้วก็ บี จี Sport นะครับก็เป็น YouTube ส่วนทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับก็จะเตะกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาจุดสามศูนย์ น ไทยพบอินเดีย ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี True Vision Now แล้วก็ บี จี Sport ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังถ้าในคลิปนี้แอดพูดผิดประการใดต้องขออภัยทุกคนไว้ที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนสวัสดีครับ